สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่8นะครับกันยายน 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ของเรานะครับหวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับลาวสตาร์ VIP นั้นมาในตัวเน้นตัวเจาะตรงๆนะครับเกือบแตก3ตัวนะครับ เนาะแต่ถ้าเกิดใครตามในตัวเจาะเนี่ยผมว่าน่าจะแตก3ตัวตรงนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง7รูด3นะครับในหวยลาวสตาร์เนาะผลที่ออก785กับ96เสียดายที่7มาอยู่ข้างหน้านะครับดู78ก็ให้นะครับแต่เขามาอยู่ข้างหน้านะครับผมก็หลุดไปเนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้6กับ2นะครับผลที่ออก6 2 7 8 1นะครับพี่ๆดู นะครับ ดูผมให้6 2 3เนาะ ถ้าเกิดผมให้6 2 7เนี่ย3ตัวตรงนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้เอาไปเป็นแนวทางหรือเปล่านะครับเนาะอาจจะไล่6 2 6 2 3 6 2 7ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครมีโชค3ตัวก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องแอดได้นะครับเนาะใครวิ่งรุ่นที่2นะครับเข้าไปที่27ตรงๆเน้นๆนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในรอบ VIP นะครับ ส่วนแนวทางของค่ำวันนี้นะครับผม แนวทางของวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยเนาะก็ขอให้มาปังๆแนวทางทุกๆรอบก็แล้วกันนะครับผม วันนี้หวยลาวสตาร์นะครับผมให้ไปที่ สายวิ่งผมให้ไปที่เลข4นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข0นะครับผม45 46 49 05 08 09นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่409นะครับ อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม ส่วนหวยลาวสตาร์ VIP นะครับ4ทุ่มตรงนะครับ ผมได้ ตัวเดิมนะครับพี่ๆได้วิ่ง2ได้วิ่ง2ได้วิ่ง6เนาะ รูด2นะครับผม61 67 68 21 26 28นะครับผม3ตัวให้ไปที่628นะครับ28 21 แล้วก็ 68 นะครับพี่ๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ท่านใดเข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีเวลาก็อย่าลืมรับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ